ต่อยอดความเข้าใจเพื่อนำมาใช้จริง งานเขียนโดยดังตฤณ จัดทำโดยวโรดมแก้วกล่ำ จากธนัญชานิสูตรคงจะเห็นกันแล้วว่าแม้ถ้อยคำนำทางของพระสารีบุตรจะแตกต่างจากพุทธพจน์ในรายละเอียดปลีกย่อย แต่โดยแก่นสารของรูปแบบเนื้อหาแล้วก็ไม่ได้ผิดแผกแตกต่างไปจากแนวทางของพระพุทธเจ้าเลย นั่นคือทำให้สบายใจ ให้ความรู้เรื่องคติข้างหน้าตลอดจนวิธีเข้าถึงคติข้างหน้า นอกจากนั้นหากคุณจะสังเกตด้วยความรู้สึกก็คงพบว่า ทั้งคีลานสูตรและธนัญชานิสูตรต่างมีบรรยากาศการส่งคนไปสู่สุคติที่ควรยึดเป็นแบบอย่าง คือผู้ส่งเป็นผู้มีสติ ไม่มีอาการโศกเศร้าให้จิตใจผู้จะจากไปต้องพลอยสะเทือน ตรงข้ามมีแต่ใช้คำพูดหนุนใจผู้ป่วยให้คิดเป็นเหตุเป็นผล และมีสติพร้อมรับวาระสุดท้ายด้วยความเบิกบานตัดพันธะ ตัดความผูกยึดโลกที่กำลังจะต้องจากไปให้ขาดแบบไม่เหลือความอาลัยใยดีใดๆไว้ และสำคัญสูงสุดคือทำให้ผู้ป่วยนึกภาพออกว่าหลังตายจะเกิดอะไรดีๆขึ้น กับทั้งมีเหตุผลเช่นไร สิ่งดีๆจึงสมควรเกิดขึ้นกับตน ถึงตอนนี้เรามีความรู้ที่ตอบโจทย์แล้วได้แก่ หนึ่ง สมควรทำให้ผู้ป่วยรู้สึกถึงความสว่างหากผู้พูดนำทางเป็นพระปฏิบัติดีหรืออย่างน้อยเป็นฆราวาสผู้มีศีลสะอาดก็ย่อมช่วยปรุงแต่งใจให้ผู้ป่วยสว่างตามได้มาก แต่หากเป็นญาติสนิทคุ้นเคยที่เข้ามาพูดกันดีๆเจรจาอย่างอ่อนโยนก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าเอาตัวผู้พูดเป็นที่ตั้งความสว่างทางตาและทางหูแก่ผู้ป่วย สอง สมควรทำให้ผู้ป่วยจดจำว่าจะยึดความสว่างใดเป็นที่พึ่ง ความสว่างไสวอันน่าอุ่นใจในโลกนี้ เห็นจะไม่มีสิ่งใดดีไปกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สรณะสูงสุดในพุทธศาสนา สาม สมควรให้ผู้ป่วยภาคภูมิใจในตนเอง เช่นกล่าวถึงประโยชน์ที่เขาสร้างไว้ในโลกนี้ เช่นเป็นตัวตั้งตัวตีชวนคุณช่วยกันบริจาคเงินคนละนิดคนละหน่อย สร้างสถานสงเคราะห์ผู้ป่วยอนาถา หรือเรื่องที่คุณรู้ว่าเขาภูมิใจ เช่นสามารถฝ่าฟันความยากลำบากจนกระทั่งมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ แต่ความภาคภูมิใจที่ยกระดับจิตใจให้ขึ้นสูงได้จริง ไม่มีสิ่งใดดีไปกว่าความสะอาดทางกายและทางวาจา ถ้าทราบว่าผู้ป่วยรักษาศีลอยู่แล้ว ก็ให้สังเกตว่า ศีลที่สะอาดไม่ด่างพร้อย คอยเป็นกำลังหนุน ให้เชื่อมั่นว่าเขาเหมาะควรกับที่ที่สะอาดปราศจากมลทินจริงไหม แต่ถ้าทราบว่าผู้ป่วยไม่รักษาศีล หรือกระทั่งเป็นบุคคลทุศีล อันนี้ก็ต้องชักชวนโน้มน้าวให้เห็นคุณของการรักษาศีล ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ศีลเป็นเหตุให้มีสมาธิอยู่กับอารมณ์ดีๆ ไม่วอกแวกไปกับอารมณ์เสียๆ แม้แต่เหล่าอริยเจ้าก็รักศีล ถ้าการข้างหน้าจะได้มีสิทธิ์ไปอยู่ในเขตเดียวกับเหล่าอริยเจ้า ก่อนอื่นก็ต้องรักศีลให้ได้เหมือนพวกท่าน จากนั้นก็ให้เขาตั้งปณิธาน งดเว้นขาดจากบาปแห่งการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ผิดกาม โป้ปด และกินเหล้าจนชั่วชีวิต ชนิดที่ต่อให้มีใครมาบีบคอให้ตายดับเดี๋ยวนี้ ก็จะไม่ใจอ่อน ไม่เผลอละเมิดศีลเลยแม้แต่ข้อเดียว อธิบายด้วยว่า ความตั้งใจอันเป็นมหากุศลในช่วงท้ายชีวิต จะเหนี่ยวนำให้จิตมีกำลัง และมีสิทธิ์ถือกำเนิดด้วยจิตที่เข้มแข็ง ไม่อยากผิดศีลทั้งห้าข้ออีก แม้ในชาติหน้า เมื่อฟังความจริงเช่นนั้น เขาจะรู้สึกดีที่มีโอกาสแก้ตัว เหมือนสะอาดสดชื่นขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ข้อที่สี่ สมควรแก้ห่วงแก้ปมที่ผู้ป่วยยังติดค้างคาใจอยู่ออกไปให้หมด พยายามให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจต้องให้คนที่ผู้ป่วยสามารถเปิดใจคุยได้ทุกเรื่องมาช่วยตรงนี้ ไม่ว่าเคยทำผิดอะไรไว้ หรือกำความลับใดๆมา ก็ขอให้เขาเปิดเผยเพื่อความสบายใจของเขาเอง หรือเพื่อประโยชน์ของคนอื่น ลองนึกดูว่าขนาดยังมีชีวิตอยู่อีกนาน ถ้าเก็บกดอะไรไว้แล้วได้ระบาย ยังรู้สึกโล่ง ถ้าใกล้ตายได้ระบายบ้าง จะรู้สึกยินดีเป็นทวีคูณขนาดไหน มีงานวิจัยสอบถามผู้ป่วยระยะสุดท้ายว่าอยากย้อนกลับไปทำอะไรมากที่สุด หนึ่งในหลายๆข้อที่ผู้ป่วยต้องการจะทำ คือได้มีโอกาสกลับไปเปิดเผยความรู้สึกในใจกับบางคน เช่นอยากขอโทษ อยากบอกว่าใจจริงรักแค่ไหน อยากขอคืนดี หรือกลับมาพูดดีๆกันอีก เป็นต้น ข้อที่ห้า สมควรปลดพันธนาการจะเป็นสายใยบางหรือสายโซ่หนาก็ตามที่อาจผูกจิตผูกใจผู้ป่วยให้ยังคงติดค้างอยู่กับโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายทรัพย์สินเงินทองของชอบใจ การพูดล่อใจด้วยภพภูมิอันน่าปรารถนาที่เหนือกว่ากันปราณีตกว่ากันเพื่อให้รู้สึกว่าอะไรอะไรในโลกที่ต้องทิ้งไปอยู่แล้วนั้นด้อยกว่าหยาบกว่า แม้คุณจะสักแต่พูดพูดทว่าก็จะมีผลใหญ่หลวงกับจิตใจของผู้ใกล้ตาย อันนี้ขอให้ลองนึกดู ตอนที่คุณกำลังรู้สึกย่ำแย่ประสบแต่เคราะห์ร้าย พอมีคนมาพูดให้กำลังใจสั้นๆว่าเอานะเดี๋ยวก็ดีขึ้นแน่ๆ คุณยังใจชื้นมีความสุขขึ้นมาได้ แต่คนใกล้ตายยิ่งกว่านั้นแค่พูดว่าถ้าตัดใจจากโลกนี้หวังพบอะไรดีๆกว่ากันได้ เขาจะเบิกบานปรีดาชุ่มชื่นใจหรือถึงขั้นตั้งตารอเลยทีเดียว ข้อที่หก สมควรให้ความรู้ความเข้าใจ ทำให้นึกภาพออกว่าแม้สวรรค์ก็แบ่งเป็นชั้นๆน่าติดใจมากน้อยไม่เท่ากัน ยิ่งจิตประณีตยิ่งกรรมสว่างก็ยิ่งสมควรแก่สวรรค์ชั้นที่น่าติดใจยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณอาจจำเป็นต้องใช้เวลาค่อยๆพูดทีละเรื่องทีละเปลาะ เช่นถ้าทราบว่าผู้ป่วยติดผู้หญิง ก็เปรยบ่อยๆทำนองได้ยินว่านางฟ้าสวยกว่านางงามจักรวาลอีกสมัยพุทธกาลเคยมีหนุ่มไปเจอนางฟ้าพอกลับมามองผู้หญิงในโลกเทียบแล้วเหมือนลิงเหมือนค่างไปเลย การยกระดับความผูกพันเพื่อถอดถอนพันธนาการไปตามลำดับ อันเป็นอุบายที่ใช้ได้จริงเสมอโดยเฉพาะสำหรับมนุษย์ธรรมดาที่ยังมีกิเลสหนากันอยู่